ทำไมทำไมไม่จ่ายอ่ะลุง
ไม่ต้องจ่ายแม่งดิเฮียกูไม่ได้ทำผิดอ่ะไอ้สัตว์ กูแค่ขึ้นรถตำรวจอ่ะไอ้เฮีย ถ้ามันบอกกูเคลื่อนย้ายแสดงว่ากูก็เคลื่อนย้ายกับตำรวจมาอยู่แล้วป่ะประเด็นอ่ะบอกกูเคลื่อนย้ายกูเคลื่อนย้ายในเรเบลอ่ะ
ไม่ลุงประเด็นประเด็นคือ โอ้โห
พูดยาก
ถ้าถ้าถ้าอุ้มต่อหน้าผม
กูไม่ได้อุ้มไงประเด็นน่ะ
ไม่ใช่คือเมื่อกี้ เขาอะอุ้มผมต่อหน้าใช่ไหมแล้วเขาก็พูดว่าอันนี้ศพดูไว้แล้วหมอก็ให้อุ้มอยู่งั้นอะ
ผมขอเคลียร์ตำรวจนะครับผมขอเคลียร์กับ
อุ้มต่อหน้า
โรงพยาบาลหน่อยครับผมเคลียร์ขอโรงพยาบาลด่วนๆเลยครับ ผมเคลียร์เรื่องแบ็คลิสต์ครับผม
ได้ได้
ไม่ถูกลงแบงล่างไอ้
โอเคครับเรียกมาให้
อ่ะถ้าผมเคลื่อนย้ายผ่านนะแสดงว่าผมก็ต้องเคลื่อนย้ายมาที่เลเบลอยู่แล้วป่ะเพราะว่าผมนั่งรถมากับตำรวจ
อันนี้
ข้างนอกปล่อยหมด
มีเคสอะไรผมไม่ทราบครับ
นี่อย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ขอหมอขอตัวแทนหมอดิไหนอะหมอ
เดี๋ยวผมกำลังเรียกมาให้ผมกำลังเรียกมาให้
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคุณนั่งกดไม่ควบคุมและอยู่ดีมากดกดเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วคุณก็มาตั้งและเอาคดีพวกผม
ตำรวจตำรวจตำรวจผมผมผมขอตำหนินิดนึงดิทำไม ทำไมพวกผมไปบุกทำไมคุณห้ามห้ามปุ๊บ อ่ะพวกผมไม่ทำทำไมคุณไม่บอกอะว่าถ้าเข้ามาปุ๊บคุณก็จะยึดทุกกรณีอะ แค่นั้นนะเขาไม่เข้าแล้ว
และและทำไมตอนตอนดีจีรวม
เขาก็วิ่งเข้าเรื่อยๆวิ่งเข้าเรื่อยๆ
รวมกับสกอตนี่ผมก็ไม่เห็นคุณไล่จับเลยนะไม่ไล่ไอ้นี่เลยนะ
วิ่งวิ่งโถมเข้ามาชิวเลย
วิ่งเฉยแล้วไม่เห็นพูดอะไรเลย
วิ่งวิ่งโถมเข้ามาชิวเลย
ไม่หมายถึงตอนหน้าบ้าน
อยู่ชั้นบน
ตอนหน้าบ้านสกอตอะตอนหน้าบ้านสกอตอะตอนที่เขารวมตีกันอะ คุณก็ไม่เห็นทำ
วิ่งวิ่งวิ่งมาแทงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยปล่อย
บอกเขาอีกว่าเก็บนะเก็บด้วยนะเตือนเขาอย่างเพาะเลยเก็บด้วยนะ
ก่อนหน้าเป็นไง
เก็บด้วยนะ
คือคือผมมันไม่ได้ว่าที่เขาเข้าบ้านแต่แค่คุณอ่ะแจ้งให้ชัดเจนเลยว่าถ้าเข้าอ่ะโดนทุกกรณีแค่นั้นอ่ะเขาก็อ่ะถ้าเขาเข้าก็คุณก็ทำตามหน้าที่แต่ที่คุณ ไปออกครับออกครับอ่ะเขาเข้าก็ออกครับออกครับอยู่อย่างเงี้ย ความความความน่าเชื่อถืออยู่ตรงไหนอ่ะตำรวจ
ตอนมึงไปบุกมันเป็นยังไงอ่ะกูไม่เคยไปอ่ะ
พูดเลยนะแต่แล้วหรือคุณพูดเองเลยนะ
ไอเกียร์ตอนมึงไปอ่ะ
โอ้ยลุงตอน
ไม่เขาเขาเขาบอกว่าห้ามห้ามเข้าเลยถ้าเข้าโดนถ้าเข้าโดน
นี่ลุงลุงผมบอกให้
อย่าตอนไปบุกอะไรยังหมูยังหมาไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ลุงผมบอกให้ตอนไปบุกนะคือแบบพวกผมแบบนี่ใช่ป่ะเคลียร์เคลียร์บ้านเขาได้เสร็จใช่ป่ะตำรวจพูดมาคำนึงตำรวจเคลียร์บอกว่าเออปล่อยเออแม่งเลย
อ่า
ตอนนั้นน่ะถามดิมีพยานมีโชคมีเรื่องมีอะไรพวกเนี้ยที่ไปบุกบ้าน
เกินเกิน
ตำรวจเคอ่ะนั้นน่ะปล่อยเลยบอกว่าเออปล่อยเออเลยก็ขึ้นฮอแล้วก็ไปไหนไม่รู้ฮอมาอีกทีนึงฮอมาจอดบ้านเขาแล้วบอกว่า ผมไปเอาระเบิดครับผมพูดเล่นกลับคำได้หรอตำรวจอ่ะ
อ่าโอเคโอเคเรื่องคำพูดเดี๋ยวผมรับผิดชอบคำพูดของตำรวจผมเอง
เดี๋ยวผมขอ
ไม่คุณจะรับผิดชอบยังไงครับ
แป๊บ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 ขอเคลียร์ขอเคลียร์ทีละประเด็นขอกับหมอก่อน อ่าว่ามาสิครับผมว่ามาสิ
ก็ตามกฎเลยครับผมการเคลื่อนย้ายครับ
การเคลื่อนย้ายผมเคลื่อนย้ายตั้งแต่ในเรเบลนะถ้าอย่างนั้นนะเพราะว่าผมนั่งรถมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะ
อ่าอันนี้อันนี้คุณลุงฟังก่อนนะครับ คือคุณลุงนั่งมาอยู่ในรถที่เคลื่อนย้ายด้วยถูกต้องไหมครับ
อ่าถูกต้องครับผมพยายามผมพยายามเอาปืนยิงตำรวจให้ลงตั้งแต่เรเบลแล้วครับ
อ่าแต่ถ้าสมมติคุณลุงชิงได้ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่อยู่ในเขตโรงพยาบาล
ชิงได้ก่อน
ผมจะไม่สำ
ก็ต้องตั้งแต่
หมายถึงว่าสมมติถ้า
มันไม่มันตั้งแต่ต้นหรือเปล่าครับมันต่อเนื่องไงมันต่อเนื่องไงครับ คือทำไมหมอไม่ไม่ทำไมหมอไม่เอาใส่ศพของของรถหมอครับ ทำไมต้อง
รถหมอโดนระเบิดครับ
มันมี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 อยู่ ผมเห็นยังอยู่เลยในเรเบล
ตอนที่ผมเห็นนี่คือไม่ไม่เหลือนะครับระเบิดหมดแล้วครับ โดนระเบิดครับ
สรุปหมอหมอผิด
พลาดของหมอหรือเปล่า
หมอผิดอ่าหมอผิดหมออ่ะสรุปว่าหมอผิดเพราะว่ารถระเบิด ใช่ไหม
ผมเดี๋ยวก่อนนะครับผมผมก็ต้องเอาอ่ะคุณลุงฟังก่อนแต่เจตนาเนี่ยคือคุณลุงมาขโมยตรงหน้าอ่า คือคุณลุงเปลี่ยนเปลี่ยนจากที่นั่ง
ไม่ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยเขาเขาลงไปเองเขาลงไปเอง เขาลงไปเองนะ
แต่ถ้าเกิดคุณลุงไม่ได้ขับรถหนีออกไปมันก็ไม่มีปัญหาตรงนี้สิครับถูกต้องไหมครับ
เอาผมก็ผมแค่ขโมยใช่ผมชิงตั้งแต่มาเลเบลแล้วถ้าอย่างนั้น
ครับ
ต้นเหตุมันคือเลเบลนะผบ
มันไม่ใช่ครับแต่
งั้นจะมีต่อเนื่องได้ไงครับ
เอาแล้วไม่แล้วทำไมคุณไม่ถ้าคุณแล้วทำไมคุณไม่ไม่คิดว่าผมจะแย่งรถต้องมาตั้งแต่ตรงเลเบลอ่ะทำไมไม่แบบให้ตำรวจมาสกัดยิงผมลงไปจากรถล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ตำรวจ
อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ
เห็นคุณบ่นอยู่เลยว่ามันเป็นความผิดของตำรวจนะ
ไม่แต่คืออันเนี้ยอ่าคุณฟังก่อนอันนี้คือเรื่องความผิดตำรวจ อันนี้คือผู้เสียหายที่เขาโดนเอ๋อเนี่ยเขาต้องไปเรียกร้องกับตำรวจถูกต้องไหมครับ
ทำไมเขาไม่จอดอะครับ งั้นงั้นผมขอแบ็คลิสต์ไอ้นี่เดถ้าอย่างนั้นนะแบ็คลิสต์คืนเดถ้าอย่างนั้นนะ
แบ็คลิสต์คือยังไงครับ
งั้นคุณก็ไม่ต้องเคลียร์กับตำรวจถ้าความผิดตำรวจไง
ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้ผมหมายถึงว่าในกรณีผู้ที่โดนเอ๋อเขาไม่สามารถไปเรียกร้องกับตำรวจได้ ถูกต้องไหมครับแต่เนี้ยมันอยู่ในเขตโรงพยาบาลเป็นพื้นที่ของผมที่ผมต้องรับผิดชอบผมต้องทำตามหน้าที่ของผม
ก็ก็ก็เขาลากมาจากเลเบลไม่งั้นไม่งั้นใครลากมาก็โอเค safe zone หมดอย่างนี้หรอ
มันไม่ใช่ครับแต่คือมันถึงแล้วไงครับคือตำรวจเขาก็ส่งมอบให้หมอแล้วไงครับ
พวกงั้นเวลาผมโดนผมก็ลากลากเข้าลากเข้าลากเข้า
แต่หมอลงมาอุ้มแล้วเหรอครับหมอลงมาอุ้มแล้วเหรอ
หมอยังไม่ได้อุ้มเลยนะหมอยังไม่ได้แตะ
ก็กำลังจะไปเลยครับแต่คือคุณก็ขโมยรถทั้งคันไปเลย
ก็แสดงว่ายังไม่ส่งมอบไง
ก็คือส่งมอบแล้วครับก็อยู่ในเขต
ว่าอุ้มอุ้มออกจากมือหมอนะครับที่ประกาศแบ็คลิสต์อ่ะอุ้มออกจากมือหมอก็คือหมอกำลังอุ้มแล้วลุงขับรถออก มันไม่ใช่แบบนี้ครับ
คุณคุณเห็นวงเล็บหรือเปล่าครับ
ก็ผมถามอย่างหนึ่งดิเออเมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อกี้ครับ
ครับ
เขาอุ้มศพดูไว้ใช่ไหมครับออกมาตรงหมอ
ครับ
เขาบอกว่าเอ้ยอันนี้ศพดูไว้ หมออ่ะเขาบอกงั้นเขาอุ้มไว้เป็นแก๊งฝั่งตรงข้ามนะหมอโอเค
หมายถึงยังไงเอ่ยตอนไหนตอนไหนครับอันนี้คือตอนไหน
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้หน้าบ้านเนี่ยง่ายๆเลยเนี่ยง่ายๆเลยเขาไปเอาศพพวกเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยมาไว้ใช่ไหมเขาก็อุ้มไว้
ครับ
อ่ะแล้วหมอก็บอกว่าเอ้ยแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้ศพดูไว้ไม่ต้องชุบอ่ะผมเข้าใจได้แต่เขาไม่วางเขาก็อุ้มไว้หมอก็ปล่อยให้อุ้ม
อันนี้หมายถึงหมายถึงว่าใครอุ้มครับอันนี้หมายถึงฝั่งตรงข้ามอุ้ม
ฝั่งตรงข้ามอุ้มครับ
กูเริ่มงงกับไอ้เม้งแล้วว่ะตะกะเฮียอะไรของมัน
แล้วประเด็นประเด็นคือเขาพูดแล้วนะว่านี่ศพดูไว้เข้าใจปะ บอกว่าโอเคโอเคแล้วก็ให้อุ้ม
หมอคนไหนครับเคยเห็นไหมครับ
หมอคนไหนล่ะฮะ
กูก็ไม่ได้
คนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยสองสามคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยโซนเนี้ยเนี่ยโซนเนี้ย
นะ แป๊บนึงนะเอาเดี๋ยวเราเคลียร์เคสนี้ก่อนคือ
เคลียร์นี้ก่อน
แย่งแย่งชิงศพงั้นถ้าผมขับรถผ่านหน้าหมอตรงที่ไปจอดรถอย่างนี้ผมโดนด้วยไหมครับถ้าอย่างนั้นน่ะ
หมายถึงยังไงครับ
ในกรณีสมมติผมอุ้มอยู่แล้วผมก็ไปจอดหน้าหมออย่างเงี้ย
อ้าวอันนี้คือคุณลุงอุ้มมาอันนี้คือมันเป็นเหตุที่ว่าคุณลุงอุ้มมาจากที่อื่นมันเกิดขึ้นจากการห่อที่อื่นอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแต่อันเนี้ยคือมันเป็นการที่มารักษาคุณลุงไม่ได้เอาเจตนาที่ห่อมารักษานี่ครับถูกต้องไหมครับ
เอ่อในกฎเขียนว่าอุ้มจากมือไม่ใช่เหรอครับ
ดูวงเล็บด้วยนะครับ
วงเล็บเขียนว่าอะไรอ่ะพูดดิ
เคลื่อนย้ายครับ ในเขตโรงพยาบาลเท่านั้นนะกฎอันนี้คือครอบคลุมแค่เฉพาะในเขตโรงพยาบาลครับ ที่อื่นคือพวกคุณสามารถ
วงเล็บนี่คือประกาศแล้วเหรอประกาศออกมาแล้วเหรอ
ครับ
ในวงเล็บอ่ะไอ้ตรงที่ประกาศแบ็คลิสต์อะเหรอ
ครับ
ไม่มีวงเล็บเลยนะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
อุ้มศพไปต่อหน้าหมอในพื้นที่ของเขตโรงพยาบาลครับที่ผมเห็นใน
อันนี้ไม่ได้อุ้มนะอันนี้ไม่ได้อุ้มไป
ไม่อุ้ม
ไม่ได้อุ้ม
ไม่มีวงเล็บด้วย
ไม่มีวงเล็บ
ไม่มีวงเล็บนะ
ผมยึดตรงเคลื่อนย้ายอะครับ
ไม่ไหนเคลื่อนย้ายอะครับ
แต่ไหนเคลื่อนย้ายครับไม่มีครับ
มีครับ
อยู่ดี
ไหนอะมันไม่มีเนี่ย
ครับข้างใน
ก็นี่
ไหนนี่อ่านอยู่เนี่ย
ก็ประกาศอยู่เนี่ย
เนี่ย ประกาศแบล็คลิสต์แก๊ง
เพิ่งเขียนหรือเปล่าครับ
เนื่องจากอุ้ม
ลืมเขียนหรือเปล่า
ไปต่อหน้าหมอ
ไม่นะครับผมจะเพิ่งเขียนเพื่ออะไรครับ
ไหนอะคุณคุณลองเลื่อนไปดู
ก็ไหนแล้วเมงก็ดูสิ
โอ้ไม่ต้องชักนิ่งชักงอครับคุยกันดี
มีข้าวไหมอ่ะแบนมีข้าววะ
โอ้โอ้ถ้าวัวอ่านซ้ำอีกรอบไป
ไม่มีคำว่าเคลื่อนย้ายนะ
ๆไอ้แบนกลับแล้วเหร
อกลับไป reset ป่ะ
กูถ่ายรูปไปด้วยอะ
โอเคครับพี่
ที่บ้านเหมือนว่า
พี่เนาะ
ให้กลับก่อน พวกมึงกลับด้วย
ไม่มีเลย
ไหนครับเคลื่อนย้ายไม่มีครับอุ้มศพไปต่อหน้าหมอในพื้นที่ของเขตโรงพยาบาลนะฮะที่ผมอ่าน
เออ
ปลดแบ็คลิสต์ห้าแสนดอลลาร์จะไม่ปลดแบ็คลิสต์จนกว่าจะนำศพมาคืนหากศพเอ๋อค่าแบ็คลิสต์ หนึ่ง เอ็ม อันนี้ผมอ่านครบทุกบรรทัดแล้วนะ
เหลือเคสเหลือเคสหนึ่งฝาก มาแล้ว
แล้วบอกก่อนนะจะแล้วจะจ่าตาเลยนะคำพูดลือกับฝั่งดีจีเนี่ย
ยังไงผมก็ พยายามห้ามแล้วไม่เหรอ
โอ้เก็บอาวุธเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้เก็บอาวุธแล้วไม่ไม่ตีต่อแล้วเพราะว่าลือโอเคเขาเห็นเจตนาแล้วว่าเออเขาถือมาแทงวัวขนาดนั้นอ่ะว่าบอกให้ลือดูลือพูดเขาเขาคำเดียวว่าเก็บด้วยนะครับเก็บด้วยนะครับ
ลุงเดี๋ยวเขาไปเคลียร์ต่อได้ป่ะลุงไอ้บิลลี่มันจะออกจากตู้แล้วสี่นาทีช่วยบิลลี่
เดี๋ยวกูเคลียร์ตรงนี้ก็ได้ไก่ตีอะไปไปเลยฝากเลยฝากด้วยทุกคน
พวกเราช่วยกันหน่อย
ใครใครนี่ได้อะ
ตีมีอาหารป่ะขออาหารหน่อย
ก็เอาอันนี้หน่อยเอาอันนี้หน่อย
มีมี
ไม่มีครับ
นี่หน่อย
มีครับลุงมีมีมี
เดี๋ยวให้
เอาไปช่วยใคร
อาติเดี๋ยวส่งให้อาตินะ
อันนี้เรากดจากไหนมาเนี่ย กดจากที่เพิ่งเขียนใน Excel ที่เขียนใน Excel ใช่ไหมไม่ได้ประกาศใช่ไหมถ้าบอกว่าจะเพิ่งส่งเนี่ยเพราะว่าอ้วอ่านจากประกาศที่โพสที่โพสต์จากตรงนี้นะเม้ง
มันคือตัวเดียวกันครับ มันคือตัวเดียวกัน
ก็ตัวเดียวกันแต่อ้าวแต่ถ้ามันมันตัวเดียวกันมันก็ต้องมีตกหล่นอยู่ถ้างั้นนะถูกต้องไหม
เพราะว่าผมต้องยึดตรงนี้เพราะผมไม่ได้ออกกฎใหม่อะไรเลยเกี่ยวกับหมอเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ออกเลย ผมออกมาแค่ในพื้นที่ปะทะที่ว่าเรื่องการช่วยเหลืออย่างเดียวเลย อย่างอื่นผมแทบไม่ได้ออกกฎใหม่เลย ผมใช้ขั้นตอนเดิมหมดเลย
แต่ไอ้ไอ้รถห่อศพเนี่ยมันเพิ่งออกมาจากกฎพวกนี้ไม่ใช่เหรอไอ้นั่นมันกฎ
รถห่อศพเพิ่งมาเลยนะ
รถห่อศพมันเพิ่งมาแล้วแล้วมันเป็นเคสแรกของผมเลยนะที่ผมทำอ่ะ
นั่นแหละครับแต่
ใช่
ผมก็ไม่ได้ออกเลยนะครับ อันนี้คือมันเป็นกฎที่เขียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับ ก็ต้องยึดตามแล้วนะครับ
แต่ไอ้ตีอ่านดิ
แสดงยังไม่ไม่ส่ง ก็คือไม่ว่าก็แค่สงสัยว่า เออ หรือบอกว่าหรือไม่ได้ยึดจริงๆแต่หรือประกาศมาอย่างเนี้ย พิมพ์มาไว้อย่างเงี้ย พิมพ์ว่าแบ็คลิสนี่ไง
ครับ
ก็แสดงว่าที่ลือจะส่งมามันก็เป็นคนพิมพ์ไม่ครบถูกต้องไหมที่ลือจะส่งมาให้ดูเนี่ย
อ่าอ่าอาติลองลองดูก่อนลองดูก่อนในหนังสือพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ให้แล้ว
หนังสือพิมพ์
ที่ไหนอะไรหนังสือพิมพ์อ่ะ
มันถือว่าส่งมอบรถ
ตีน่าจะเช็ค ตีน่าเช็ค
ไม่ได้เพราะโจร
ตำรวจมีเคสห่อศพเพิ่มนะ
อยู่ในรถ
โอเค เห็นแล้วพี่ ในบ้านในบ้าน
ใช่ไหมครับ
โอเคว่าเห็นแล้วว่ามันมีรวมกันเคลื่อนย้ายวงเล็บเข้ามา
ถูก ถูก
หรือมองตรงนั้นถูกต้องไหมแต่ที่ประกาศที่ว่าคุยกันเนี่ย
ใช่ครับ
มันไม่มีไงในประกาศตรงเนี้ยที่เราคุยกันเนี่ย เราคุยกันตรงประกาศว่าประกาศมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันโดนแบล็คลิสต์เนี่ย ตอนนั้นอะตอนประกาศนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเหตุการณ์ตรงเนี้ยยังไม่
ก็คือประกาศไม่ชัดเจน
ยังไม่ถึงตอนนี้ถูกต้องไหมมันยังไม่ยังไม่เป็นบทสรุปตอนนี้ ตอนนี้เราสรุปกันอยู่เนี่ย มันยังไม่ใช่ตอนนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ลุงกำลังอาจจะกำลังขับรถนู่นนี่นั่นมา แต่คือประกาศเนี้ยมันเกิดขึ้นมาพอดี ซึ่งไม่ได้เกิดหลังตอนที่มันเอ๋อหมดแล้ว แสดงว่ามันพิมพ์ไม่ครบนี่ไง มันไม่มีวงเล็บมาให้ได้ไง ถ้ามีวงเล็บมา
ข้อหาไม่ชัดเจน
อ่ะลุงเขาได้รู้ ถ้าลุงรู้ปุ๊บอ่ะโอเค กูยังจะโดนละ ลุงอาจจะไม่ทำก็ได้ ถูกต้องไหม แต่ตอนนี้ไม่ขึ้น อันนี้พูดตรงพูดตรงๆเลยนะ ก็มันไม่มีจริง ๆ หลักฐานก็เห็น
เอาเอาง่ายๆคุณต้องยึดยึดตามกฎที่คุณประกาศ ไม่ใช่ยึดตามกฎที่คุณมีอ่ะ ไม่งั้นประชาชนไม่มีทางรู้อ่ะ
เออก็ก็
ผมพูดจริง
ก็ถูกต้อง
ใช่ครับผมผมพูดจริงๆนะ
เพราะตอน เออเพราะว่าตอนนั้น
แต่ถ้าลื้อมีวงเล็บมาเนี่ยลุงรู้เลย
ไม่ ไม่ตอนนั้นเออใช่เพราะว่าตอนนั้นกูก็นั่งดูอยู่ว่าเออกูก็ไม่ได้
เอา
อุ้มศพ
มาจะได้จบจบครับ
เชื่อเหอะลุงว่าตัดสินใจดี ไม่ได้จะว่าอะไรนะ แต่ลุงว่าเขารู้ดีว่าอะไรเสี่ยงไม่เสี่ยง
อ่าผมเข้าใจ ครับผมเข้าใจ
แล้วเขาจะทำหรือไม่ทำ
คือ คือคือผมมาเข้าใจว่ากฎหมอมี แต่มันต้องใช้กฎที่คุณประกาศมา เข้าใจป่ะเพราะว่าคุณจะรู้อยู่แค่หมอมันไม่ได้อ่ะ
คืออันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ว่าผมเพิ่งมารับตำแหน่งได้ไม่ถึงอาทิตย์
ใช่
แต่กฎที่มันออกมาก่อนผมแล้วผมก็ต้องยึดจากแค่ในใบนะครับ อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้วก็เข้าใจประชาชนไหมประชาชนก็ต้องยึดจากที่คุณประกาศ เพราะประชาชนไม่สามารถรับรู้ได้ว่าคุณมีกฎอื่นอีกไหมถูกปะเขาก็ทำตามในสิ่งที่คุณประกาศ คุณประกาศยังไง ประชาชนทำงั้น ประชาชนทำผิดไหมอ่ะ ในประกาศอ่ะ
เอาแค่ในประกาศอะเม้งอืมเม้งดู
ประชาชนทำผิดหรือเปล่า
รวมถึงการเคลื่อนย้ายเนี่ย
อ่าเอาเอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคืนเงินให้ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองกับประชาชนอีกฝั่งหนึ่ง
คือ
โอเคไหมครับ
คือคือผมไม่
อ่าอันนี้วันนี้ผมไม่ไม่ไม่ผมเข้าใจผมเข้าใจพวกคุณแล้วผมเข้าใจแล้วอ่ะพอมานั่งฟังอ่ะโอเค
อ่า
มันใช่ถูก ผมอาจจะไม่ได้อ่านประกาศจากตรงนั้นโดยตรง ผมไปยึดจากกฎในใบเอา
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ผมผมก็อธิบายให้ฟังในมุมมองของประชาชนว่าประชาชนเขาก็ต้องเห็นในสิ่งที่เขาเห็นแค่นั้นเองครับเขาทำตามในกฎที่คุณ
แต่ไม่มีแอนตี้กันนะ เราคุยกันปกตินะ
อ่าเขาเข้าใจครับผมเข้าใจผมคุยด้วยเหตุผลอยู่แล้วครับ
แต่ประเด็นเคลื่อนย้ายเนี่ยกูยังงงอยู่ไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ ถ้าเม้งมีเคลื่อนย้ายมาว่าเชื่อมันว่าลุงเขาจะวิเคราะห์แล้วว่าว่าเสียหรือได้มากกว่า
ไม่กูทำอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เสียหรือผลได้มากกว่า
กูไม่สน
ลุงก็จะ
กูทำอยู่แล้ว
ลุงลุงก็จะ
กูทำอยู่แล้วไอ้เหี้ยแบ็คลิสต์กูเลยก็ได้เนี่ยคนเดียวอ่ะไอ้สัตว์
เออ เออเอออ่ะเออพยายามจะแก้ให้เออลุงก็ทำอยู่แล้วจำไว้
โอเคครับเลขกระเป๋าอะไรครับเดี๋ยวผมคืนเงินให้
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ครับ
มึงควายหรือมึงควายไว้เฮียมืด
แล้วก็เรื่องศพอุ้มศพต่อหน้าหมอเนี่ยผมอยากให้โฟกัสนิดนึงอ่ะเพราะว่าขนาดตรงนี้คุณยังโฟกัสอ่ะแต่ตรงนี้มันเนี่ยเขตหน้าบ้าน
แล้วแล้วคนคนนั้นเขาจะโดนอะไรไหมโซอี้อ่ะแต่แล้ว
สรุปใครนะ
โซอี้ครับ
ที่อยู่ข้างบนนะถือปากฉลามแทงวัว
อ่าถ้า
เรียกว่าหลายคนดีกว่าครับ
ถ้าหลายคนอ่ะ ฝั่งดูไว้ก็ต้องโดนนะฝั่งดูไว้ก็ต้องโดนนะ
สาม ครั้ง ที่เขาทำทั้งหมดอ่ะ
แต่กูยังคาใจว่ากูเอามาจากเลเบล
ฝั่งดูไว้ก็ต้องโดนนะตี
แล้วเมงเมงเข้าใจลุงไหมที่เขาบอกว่าเนี่ย
ผมเข้าใจผมเข้าใจในมุมมองเขาคือว่าแผนเขาเนี่ยเหมือนเริ่มตั้งแต่เลเบลแต่เขามาทำสำเร็จหน้าหน้าโรงพยาบาลซึ่งแต่ผมว่าคือสิ่งที่ผมเห็นนะ
ไม่มันสำเร็จอยู่แล้วผมคิดว่าในใจว่าผมสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
เอาเอาอย่างนี้ครับ
ผมกระโดดลงรถนานแล้ว
จะจะจะแรปจะแรปใช่ไหม
ลุง
ใช่
ลุงอันนี้ลุงก็พูดเลยว่าลุงโอเค
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ฉลาดมาก
กูไม่โอเค กูไม่โอเค
จีเนียจีเนียจีเนีย
กูอะ
โอเคโอเค
รู้ว่ามันสำเร็จหน้าเลเบลอยู่ไอ้ตรงนั้นอยู่แล้ว
เขาฉลาดเพลงจริง
จริง
ฉลาดเพลย์จริงๆเขาเห็นด้วยแล้ว
เอ อแป๊บหนึ่งนะลุงผมถาม
อันนี้อันนี้
ก็คือ
ของอันนี้ของมันหายป่ะครับในกรณีที่แบบว่ามันเจอไปอยู่บนรถแล้วไม่โดนห่ออะ
ไม่ไม่ครับไม่หายครับ
แล้วมันไม่เป็นเคสเดียวกับกับไอ้นี่เหรอ ในกรณีแบบคาคอมป่ะ
มันต้อง มันต้องเป็นเหตุอ่ากรณีเดียวคือ ถ้ามีฝั่งตรงข้ามเคลื่อนย้าย ก็คือต้องห่อเป็นถุงดักแด้อย่างเดียวครับ ถึงจะของหาย
ครับผมโอเค คุณคุณตำรวจนี่ผมถามหน่อยนะ คุณตำรวจบอกว่า ถ้าแจ้งเขาดูไว้ก็ต้องโดนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นงั้นงั้นแจ้งได้ครับ แต่ว่าไอ้วันที่พวกผมไปบุกอะสกอตโดนทั้งแก๊งเออดีจีโดนทั้งแก๊งนะที่อยู่ในบ้านสกอตโอเคปะ
เอ่อวันไหนครับวันนี้เหรอ
วันที่เขาแจ้งไงครับ
ถึงที่บุกวันนี้เหรอ
ก็มันก็หลายวันนะครับ
เออมันมีดูไว้ที่โดดบ้างไหมอ่ะในในแบบว่าไม่ไม่ไม่ห่ออะ
โอเคไหมอ่ะงั้นงั้นงั้นยึดได้นะดูไว้มีห้าคนครับ แล้วก็ยึดฝั่งนู้นด้วยสามสิบมั้ง
มีปะ
ใช่ฝั่งนู้น
เอาไหมอ่ะ
ก็ได้ครับได้ผมว่าได้
ได้
เออเอออย่างนั้นก็ได้
ผมทำได้เสมออยู่แล้ว
ได้ครับ
อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้
ประกาศยึดเลยครับ
แต่ว่าผมไม่สามารถระบุได้นะว่าใครบ้างนะ
ก็
ก็ต้องถามจากเจ้าหน้าที่ที่เห็นนะ
เรียกว่าทางแก๊งดีกว่าครับ
เพราะว่าดีจีเข้าบ้านสกอตทั้งแก๊ง
แล้วก็ไปหวด
มันก็ต้องทำแก๊งอยู่แล้วอ่ะ
อย่างนี้ตำรวจจะไปตามจับยังไงอะ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าคุณตำรวจอะไล่พวกผมออกใช่ไหมวันนั้นพวกผมก็ให้ความร่วมมือไม่เข้าอันนี้คุณตำรวจไล่ออกเขาไม่ให้ความร่วมมืออ่ะพอแจ้งคุณตำรวจจะยึดดูไว้โอเคได้ คุณตำรวจก็ต้องยึดฝั่งนู้นด้วยเหมือนกัน
ไป
กี่คนนะสามสิบสี่สิบคนนะ
เสียห้าได้สี่สิบหกสิบอ่ะดี
เพราะว่าดีจีมันน่าจะทางแก๊งอยู่แล้วมั้งในเหตุการณ์ตรงนู้นอ่ะ
น่าจะทางแก๊งครับลุงเพราะว่าเขาอยู่บ้านสกอตกันหมด
ทางแก๊งครับทางแก๊ง
ทางแก๊ง
อ๋อแล้วก็แล้วก็มีวันที่เอ่อบุกดีจีและสกอตอยู่ด้วยนะครับก็ยึดสกอตด้วย
อ่า ก็ยึดสกอตต่ออีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
ก็ทางแก๊งเหมือนกัน
ทางแก๊งเหมือนกันเนาะ
ผมโดนห้าเขาโดนหกสิบ
เขาโดนเป็นร้อย
อันนี้ได้ไหมฮะ
คุ้มจัด
อ่าสอบบ้านธนาคารเอาบ้านอยู่ก็ได้เอาเข้ามา
โอเคครับ ถ้าแยกไม่ได้ก็ต้องโดนอย่างนี้อยู่แล้วครับ ถ้าแยกไม่ได้ บ้านใครบ้านมัน
อืม
แต่แต่แต่คุณตำรวจพูดมาแล้วว่าแยกไม่ได้นี่ครับ ก็ต้องตามนี้อยู่แล้ว
ก็ยึดเลยครับ นั่นแหละ
อะไรนะ
อ่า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 โอเค
กูจะคาใจกับ
แล้วทีนี้จัดแล้วก็จะไปโดนฝั่งนู้นมาเบมอีก
อะไรผมรับได้สองฝั่งแล้ว
คือคืนนี้ผมไม่ได้ว่านะ แต่คือก็ก็ตามกฎที่คุณพูดมากับผมไงผมว่าโอเค
ใช่อันนี้เราอยู่ในกฎหมายถูกต้องไหมล่ะ
อ่าฮะใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่คุณพูดกฎมาว่าเออดูไว้ก็ต้องโดนถูกไหมครับ ผมก็พูดในสิ่งที่ผมเจอมาเหมือนกันก็ ก็อยู่ในกฎที่คุณพูดออกมา
หมอหมอหมอไปดูเคสหน่อยหมอ
ใช่ก็ใช่
บอกเลยว่ากูกับหมอไม่จบหรอกไอสัตว์ กูบอกแค่นี้
จริง
ก็ได้หมดเหมือนกันนะครับ
ก็ได้อยู่แล้วครับผมไม่มีปัญหา
ก็ผ้าก็ผ้าเย็บไม่ได้อะก็ได้หมด
อืม
อะไรวะ ผมอย่าไปยิงหมอเลย
ผมว่างนะบ้านผมยิงได้
อืม
ยึดเลยไหมครับผมจะได้เรียกดูไว้มาให้ยึดเลย
ไม่ถ้ายึดเลยเรียกดูไว้มาให้ยึดเลยเขา ไม่ไม่มาสักคนอ่ะ
อ่าถ้าเขาไม่มาคุณตำรวจมีมาตรการยังไงครับผมขอ
เอางี้ดีกว่าไอ้กรณีเนี้ย เอาเป็นกรณีถัดจาก ต่อจากรอบนี้ไปดีกว่าทุกกรณี
บอกเลย
อืมคุณพูดมาแล้ว
แต่
ปล้นหมอหมดตัวไอ้สัตว์กูกล้าพูดเลย
ที่
กูไม่นอนด้วยวันเนี้ย ยาว
ไว้ก็เหมือนรอบที่แล้วที่ ดีจี ก่อเหตุในบ้านสกอตอะ รอบนี้ผมจะยึดแค่ของดีจีก่อนแล้วกัน
เอ่อเป๋าเบอร์หกสามครับ
แต่ กรณีต่อจากนี้ไปคือถ้าแก๊งอื่นที่
ก็คือจะบอกว่าจะให้กรณีเนี้ยเป็น case study
ไม่ก็ยึดของดู
ๆ
ยึดของดีจีไงครับ
ใช้ชีวิตลำบาก
ก็ก็หมายถึงกรณีนี้ไงครับจะเป็น case study ใช่ไหมฮะไอเรื่องที่บอกว่าจะยึดดูไว้ ด้วย
อ่าใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
นั่นทำไมของผมไม่มีเห็น case study อะไรกับเขาเลยครับ
ทางลุงก็คุยกับหมอนะ
อ่าทำไมผมไม่มี case study เลยครับ
ผมก็คืนเงินไปแล้วไงครับ
ไม่แต่ผมก็ยังเคลียร์คุณอะว่าทำไมผมไม่มี case study อะครับ
มันมันไม่มีครับผมก็ต้อง
ไม่คือมันเคลื่อนย้ายคือมันเคลื่อนย้ายที่แบบมันมันแบบไหนคุณแบบยังกำกวมอยู่เลยเคลื่อนย้ายของคุณอะ
คือที่ผมต้องออกอย่างนั้นอ่า
คือผมก็คิดว่าผมโดนแค่ขโมยรถตำรวจไม่ใช่เหรอครับ
ที่ผมต้องตีความไปอย่างนั้นเนี่ย
เอาสุดจริงลุงคน
ถ้า
หมอต่อนิโคต
คำว่าเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็หมายถึงการเคลื่อนย้ายทุกรูปแบบหรือเปล่าครับแม้กระทั่งการวิ่งการอุ้ม ไปจากรถ
ไม่ต้องคุยแล้วอย่างนั้นอะ มา กูบอกเลยหมออยู่ยาก
เอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่หมอ
แดงๆหน่อยพี่
บอกเลยว่าหมดตูด เป็นลิงนักใช่ไหมคนปนมะพร้าวเนี่ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเพิ่งเอาไปแต่แล้วยังปล้นไม่หมด
คุยได้
ตายด้วยนะ
ผมขอหมอแล้วกันนะครับ
เฮ้ยไออาหาร เอ บี ซี ไออาไอเนี่ยมันปล้นได้ปะ
เอ่อจะแล้วครับแล้วยังยังเคลียร์ไม่จบเลย
มันปล้นได้ไหม
เรียกเรียกเรียกหมอมาชุบที่นี่ไหมอ่ะ
แต่แล้ว มาปล้นได้ไหมว่าอาหารอ่ะ
เขาปั๊มอยู่
ปล้นได้ครับกินได้
อาหารใช่ไหม
ใช่ครับ
กินได้
โอเค
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมองมอง be me get out.